ค่ะ วันนี้มาพบกับปูนะคะ วันนี้มีที่ดินสวยๆมานำเสนอนะคะ ที่ดินจำนวน สิบสอง ไร่ หนึ่ง งาน สี่สิบสาม ตารางวา ขายในราคาไร่ละ ห้าแสน บาทค่ะ ตำบลบางอ้อ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ เดี๋ยวเราพาชมพื้นที่นะคะ
Okay.
อันนี้ด้านหน้าที่นะคะ ด้านหน้าที่จะเป็นคลองน้ำนะคะ แล้วก็ติดถนนลาดยางค่ะ ที่ดินนะคะเป็นที่นานะคะ คล้ายๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในแปลงนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แดนของเราจะเป็นคันนาติดกันของเขานะคะ ยาวไปถึงนู่นเลย เป็นสี่เหลี่ยมตรงป่าทูบนะคะ แล้วก็เลาะไปถึงพุ่มไม้นะคะ และก็เลี้ยวขึ้นมาตรงนี้ค่ะ เป็นคันนา แบ่งให้เห็นเรียบร้อยแล้วนะคะ การเดินทางนะคะ อยู่ห่างจากถนนเส้นรังสิตนครนายกเข้ามาถึงแปลงแค่เพียงหกกิโลเมตรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านหน้า แล้ว ด้านหน้าของถนนติดถนนลาดยางนะคะ ทางนี้เราไปทางไหนก่อนคะ เข้าแปลงก่อนนะคะ มาค่ะ ที่ของเรานะคะ จะมีเห็นวิวภูเขาด้วยค่ะ ถ้าจะไปยืนข้างบนถนนลาดยางจะเห็นชัดนะคะ ข้างล่างก็เห็นค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ใกล้กับ แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็การเดินทางสะดวกสบายด้วยค่ะ นี่ค่ะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ ติดถนนลาดยางค่ะ คลองน้ำค่ะ ที่ดินจำนวน สิบสอง สิบสอง ไร่หนึ่งงาน สี่สิบสาม ตารางวานะคะ ขายในราคาไร่ละ ห้าแสน บาท เอกสารโฉนดครุฑแดงนะคะ ตำบลบางอ้อ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะ นี่ค่ะ ยาฮู เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านบนนะคะ เดี๋ยวรอให้คุณสมานเก็บภาพแป๊บนะคะ นครนายก
A few moments later.
เรามาชมด้านหน้าต่อนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะ ด้านหน้าของเรากว้างติดถนนยาวหนึ่งร้อยเมตรนะคะ จากคันแดนนี้นะคะ ไปถึงคันแดนนู้นค่ะ แล้วก็จะเห็นวิวภูเขาชัดเลยค่ะ
Okay.
ข้างบนเห็นไหมคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ยาวหนึ่งร้อยเมตรค่ะ ถ้าการเดินทาง ซ้ายมือ ซ้ายมือของเรานะคะ จะไปดงละครนครนายก ขวามือจะออกนิวเคลียร์ แล้วก็องครักษ์นะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ เราจะพามาชมติดขอบแดนแรกนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะ หนึ่งร้อยเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแดนแถบที่สองนะคะ ตามมานะคะ
A few moments later.
ถ้า ถ้าทางตรงนี้ข้างหน้าเรานะคะ จะออกดงละครนครนายก ถ้าไปทางขวามือนะคะ จะออกนิวเคลียร์กับองครักษ์ค่ะ การเดินทางนะคะ
Okay.
ห่างจากถนน เส้นรังสิตนครนายกเข้ามาถึงแปลงแค่เพียงหกกิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะถึงแล้วค่ะ แป๊บนึงนะคะ
หน้ากว้าง
หน้ากว้างหนึ่งร้อยเมตรค่ะ นู่นค่ะเห็นไหมวิวภูเขาค่ะ ติดคลองน้ำติดถนนลาดยางนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะการเดินทางสะดวกสบายไม่เปี่ยวแน่นอนค่ะ ที่ดินนะคะจำนวน สิบสอง ไร่ หนึ่งงาน สี่สิบสาม ตารางวานะคะ ขายในราคาไร่ละ ห้าแสน บาทค่ะ ตำบลบางอ้อ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ นี่ค่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ตรงนี้คือจะเป็นแดนที่สองนะคะ
A few moments later.
อันนี้ก็จะติดคลองน้ำด้วยเนาะทำการเกษตรได้
ที่เขาทำนาไว้แล้วค่ะแถวนี้
แล้วทางเส้นนี้ก็จะไปออกที่อ่า
ตรงนครนครนายกค่ะ
อ่าใช่ออกได้หลายทาง อันนี้ด้านหน้ากว้างประมาณ
หนึ่งร้อยเมตรค่ะ
หนึ่งร้อยเมตรน่าจะชัวร์นะ อันนี้ก็จะมาอยู่ตรงที่
นี่ค่ะถึงแดนแล้วค่ะ
แดนที่สองเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะ ตรงที่เป็นป่าข้าวเตียนๆของเราทั้งหมดเลยนะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปแปลงให้ครับ ก็อ่ะ อันนี้ก็ด้านด้านนู้นก็จะเห็น เห็นวิว
วิวภูเขาค่ะ
เอาวิวภูเขาใหญ่เนาะขาวโรงเรียนในเราจะรอ
Okay.
สรุปนะฮะ ก็แปลงนี้ แปลงนี้
ที่ดินจำนวน สิบสอง ไร่ หนึ่งงาน สี่สิบสาม ตารางวานะคะ ขายในราคาไร่ละ ห้าแสน บาท เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงค่ะ ตำบลบางอ้อ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ สนใจโทรหาเราเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ แล้วก็อีกเบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม ค่ะ ยังไงฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Okay.
A few moments later.
เสี่ยหมานในหน้าพารวยมีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย มีที่ไร่ที่นาหรืออสังหาต้องการให้ช่วย ส่งมาเราจะพาร่ำรวยส่งมาเราจะพาร่ำรวยมีที่สวยๆอย่าลืมเส ยหมานความซื่อตรงและจริงใจ มีให้ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ เรื่องคดโกงไม่เป็น ก็อย่างที่เห็น เสี่ยหมานฮาตลอด